เอาจริงๆนะทุกคน เราขนขยะเข้าบ้านกันเยอะมาก โดยที่เราใช้ส่วนที่เราจำเป็นที่จะใช้จริงๆอะ มันน้อยมากๆ อย่างเช่นยกตัวอย่างเดียวเนาะ อย่างเนี้ยน้ำยาล้างจานถุงเนี้ย เราใช้เนื้อน้ำยาล้างจานอะไม่เท่าไหร่ แต่รู้ไหมว่าค่าบรรจุภัณฑ์ ถุงอันเนี้ยเป็นของแบรนด์ของตัวเองเลยนะคะ ค่าบรรจุภัณฑ์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3 ถึง 5 บาทนะ แล้วแต่บริษัทว่าจะดิวได้ปริมาณมากขนาดไหน แล้วถ้าเป็นพลาสติกขวดแบบนี้นะคะ ขวดแบบนี้เนี่ยประมาณ 5 ถึง 6 บาท แล้วก็ไม่รวมชิ้นที่หุ้มนี้ด้วย ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ย เราใช้ของที่จะใช้จริงๆเนี่ย อันเนี้ยใช้ก็ประมาณเดือนกว่าๆ เต็มที่เลยเดือนกว่าๆ มันก็ทิ้งแล้ว ดังนั้นเนี่ย ขนเข้ามาเยอะมาก แล้วเราก็ทิ้ง รู้ไหมคะว่าต้นทุนที่เราทิ้งไปเนี่ย มันสูญไปโดยใช่เหตุเลย ยังไม่รวมถึงค่าโฆษณา ค่าโปรโมชั่น อะไรอีกต่างๆมากมายที่เราไม่ได้ใช้นะคะ ลองคิดดู แต่เราต้องเสียตังค์ อ่ะ ลองคิดดู